สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่หายจากการทำคลิปไปค่อนข้างนานเหมือนกัน เพราะว่าแล้วก็มีเรื่องงานช่วงปลายปีอะไรเงี้ยก็เลยหายจากการทำคลิปไปซะนานเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากมา UPDate กันนะครับ ของ review ตัว Garmin fenix 8 เนาะ หลักๆตอนนี้ถ้าถามผมว่ามันน่าใช้ไหม น่าซื้อไหม ผมว่ามัน ถ้าให้แนะนำผมว่ามันก็ยังไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าถ้าถ้าชอบนะครับ คือถ้าเทียบกับราคาเนี่ย มันค่อนข้างไม่ค่อย สำหรับผมผมว่าตอนนี้มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปัญหาหลักๆก็คือเรื่องแบตเตอรี่ที่ผมเจอเนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็แก้ไม่หายนะครับ แล้วก็ การส่งซ่อมเนี่ยล่ารอบล่าสุดเนี่ยค่อนข้างจะงงกับ Garmin ไทยนิดนึงนะครับ เพราะว่ารอบล่าสุดปัญหาก็คือเรื่องแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ คือของผมเนี่ยเข้าใจว่าเป็นน่าจะเป็นตัวเฟิร์มแวร์มันมี bug อะไรสักอย่างอยู่ หรือไม่ตัวเครื่องอะไรสักอย่าง แต่คิดว่าแบตอะมันคงไม่เสื่อมแหละ รอบแรกก็ส่งซ่อมนะครับ เขาก็รีเซ็ตเครื่องแล้วก็ล้างเครื่องนะครับ เข้าใจว่าน่าจะกลับไปใช้เฟิร์มแวร์ตัวตัวค่าต้นมันด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ส่งกลับมาเขาบอกว่าเขา test แล้วมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมเอากลับมาใช้มันก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ตอนนั้นที่กลับมาทนใช้มันอยู่อีกอีกรอบแรกเนี่ยหลังจากส่งซ่อมไปรอบแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าจะใช้กันอยู่ประมาณเกือบเดือนนะครับ แล้วก็ส่งซ่อมเพราะช่วงนั้นไปอเมริกานะครับ แล้วก็กลับมาจากอเมริกาก็ส่งซ่อมอีกรอบหนึ่งส่งเข้าไปที่ศูนย์อีกรอบหนึ่งซึ่งปรากฏรอบสองเนี่ยแหละ ผมได้รับส่งเครื่องไปประมาณเจ็ดวันนะครับเบ็ดเสร็จแล้วเครื่องไปอยู่กับเขาเนี่ยเจ็ดวันเขาส่งกลับมาถึงมือผมอีกทีหนึ่งในเจ็ดวันต่อมาเนี่ยก็เปิดเครื่องมาวันแรกก็เซอร์ไพรส์แล้วเพราะว่าหน้าปัดนาฬิกาเป็นเหมือนเดิมผมก็งงเพราะว่าถ้ารีเซ็ตนาฬิกาแล้วเนี่ยมันก็ควรที่จะต้องทุกอย่างน่าจะกลับไปค่าเริ่มต้นถูกไหมทุกคนน่าจะเข้าใจอ่ะเพราะเวลาเรารีเซ็ตอะไรไปมันก็น่าจะกลับไปทุกอย่างมันน่าเริ่มต้นแต่เขาส่งนาฬิกากลับมาเนี่ยแม้แต่หน้าปัดนาฬิกาเองนะครับก็เป็นเหมือนเดิมที่ผมส่งไปให้เขานะครับทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะหมดเลยนะครับแล้วก็มันก็มาเหมือนเดิมแล้วแต่รอบที่ส่งกลับมาตอนหลังเนี่ยหนักเพราะว่าเดี๋ยวผมมีรูปที่ผมถ่ายรูปตอนแบตหมดไว้นะครับถ่ายเป็น document เอาไว้เลยอะว่าตั้งแต่ตื่นเช้ามาเนี่ยมันลงไปเท่าไหร่นะอันนั้นน่ะหนักสุดๆแล้วเพราะวันนั้นมันหมดไปแบบ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมออกไปวิ่งมาทีเดียวผมก็เลยพิมพ์ไปหาเขาว่าแบบจริงๆเครื่องของผมเนี่ยนะมันมีปัญหาเรื่องหนึ่งหลักๆอะ concern หลักคือมันเป็นเรื่องแบตเตอรี่นะครับแต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยการเชื่อมต่อบลูทูธเองเนี่ยตัวเครื่องมันก็ไม่ค่อยเสถียรไม่ว่าจะเชื่อมต่อกับ heart rate ที่เป็น external heart rate หรือว่าจะเป็นเชื่อมต่อกับหูฟังผมใช้ AirPods นะครับก็ติดๆดับๆนะครับไม่ไม่ค่อยเสถียรมากนะครับแล้วก็เรื่องพวกลำโพงมันอะไรเงี้ยที่เขา ตัว Garmin Fenix แปด เนี่ยมันจะมีลำโพงมาให้ หมายถึงว่าคุณคุยโทรศัพท์ได้เลย รับโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ได้ ซึ่งมันใช้งานไม่ได้จริงอะนะฮะ ลำโพงมันเบามาก เปิดเพลงอะไรเงี้ยมันเบามาก แต่ตรงนั้นก็เรา เรามองว่ามันไม่ได้เป็น concern หลักอะไรนอกจากเรื่องแบต เพราะว่าสุดท้ายฟังก์ชันเหล่านั้นเราก็คงไม่ได้ใช้มันขนาดนั้น ก็เลย ก็เลยบอกเขาว่าจริงๆมันก็มีหลาย concern แต่ผมหลักๆก็คงเรื่องแบต แต่สุดท้ายมันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลยอย่างเงี้ย แล้วก็อยากให้เขาคุยกับคนซ่อมว่าแบบคุณยืนยันได้ไหมว่าคุณซ่อมจริง เพราะว่านาฬิกาที่ส่งคืนกลับมาเนี่ย มันไม่มีอะไรเซ็ตกลับไปค่าเริ่มต้นเลย เขาก็เลยให้ผมส่งนาฬิกากลับไปอีกรอบหนึ่ง ซึ่งรอบที่สามผมไม่ส่งแล้วล่ะ ผมว่ามันเสียเวลานะครับ ก็เลย reset เครื่องเองแล้วก็ทำใหม่หมด ปรากฏว่า reset เครื่องเองทำใหม่หมดกลับไปเข้า beta firmware นะครับ ซึ่งจาก สิบสองจุดสามห้า ตอนนั้นที่ใช้เนี่ยมันมีปัญหานะครับ ตอนนี้มันเป็น สิบสาม กว่าๆแล้ว สิบสามจุดหนึ่งสาม มั้งว่าผมจำไม่ผิด ซึ่งตอนนี้มันโอเคมันดีขึ้นนะครับ คำว่าดีขึ้นเนี่ยคือตอนนี้มาตรฐานใช้หนึ่งวันรวมวิ่ง ออกไปวิ่งผมตอนนี้ผม mileage วิ่งเก็บอยู่ประมาณวันละ สิบสองถึงสิบห้า กิโลนะครับ ก็ประมาณออกไปวิ่งตีซะว่าประมาณวันละชั่วโมงถึงชั่วโมง ยี่สิบ ไม่เกินนี้นะครับ ในวันที่วิ่งปกติ ก็จะใช้แบตไปประมาณวันละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งโอเคมันก็รับได้แล้ว ผมก็ไม่ได้งอแงอะไรต่อ ก็ ก็ ก็เลยใช้งานมันต่อมานะครับ ทีนี้พอใช้งานต่อมาเรื่อยๆนะครับ <coughs> เราก็เริ่มเห็นแล้วว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ ที่ใช้งานจริงมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่กินแบตเยอะนะครับ เรื่องของไฟฉาย เปิดวิ่งไปประมาณชั่วโมงครึ่งกินแบตไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตอนนี้พวกการเชื่อมต่อผมไม่แน่ใจว่าถ้าใช้ headphone อย่างพวก Shokz จะเป็นยังไงหรือ หรือค่ายอื่นๆจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าใน AirPods เนี่ยฟังก์ชันมันใช้ไม่เต็มนะครับ หมายถึงว่ามัน AirPods มันก็กลายเป็นหูฟังปกตินะครับ กด skip เพลงไม่ได้นะครับ กด skip เพลงแล้ว แล้วมันจะดับไปนะครับ เพลงมันจะดับไป แล้วต้องกดเหมือนเรากด skip เพลงเนี่ย เพลงมันจะเป็น pause แล้วกดกลับมาอีกทีหนึ่งอ่ะ มันถึงจะ play แต่ว่า play เป็นเพลงต่อไป ซึ่งความประหลาดคือ play เพลงต่อไปเนี่ย มันจะเพลงนั้นมันจะถูกเล่นไปสิบถึงสิบเอ็ดวิ ตลกมาก อันนี้ผมว่ามัน มัน มันตลกมากเลย คือสมมุติว่าเวลาเราจะกด next เนี่ย ถ้าคนใช้ AirPods นะ จะกด double tap มันใช่ไหม ตึกตึกสองที ผมก็ double tap มันอะ ตึกตึกสองที แต่มันดับ ทีนี้มันต้องตึกอีกทีหนึ่งเพื่อให้มัน play พอ play กลับมาเนี่ย เพลงที่มัน skip ข้ามไปเนี่ย มันจะหัว หัว take มันเนี่ย มันจะขึ้นที่ สิบเอ็ด วิ หรือ สิบ วิ ประมาณเนี้ย ตลกมาก ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะว่าอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันเป็นบั๊กที่มันติดมาตลอดตั้งแต่เฟิร์มแวร์ตัวแรกเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันพวก Sleep กับ Nap บางทีมันก็ไม่จับนะครับ แต่ว่าโชคดีว่าตอนนี้มันมี อี ซี จี เข้ามาแล้วนะครับ ก็ก็เรียกว่าเป็นฟังก์ชันใหม่ที่ใช้งานได้ ส่วนถ้าใครใช้ Beta Firmware เนี่ยจะใช้ อี ซี จี ไม่ได้นะครับ คร่าวๆของการใช้งาน Garmin ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ถามผมว่าตอนนี้ยังใช้อยู่ไหม มันก็ก็ต้องใช้ เพราะเราลงทุนกับมันไปแล้วนะครับ เสียเงินซื้อไปแล้ว ก็เลยยังพยายามถูลู่ถูกังใช้กันไปเนี่ยแหละ จนกว่ามันจะพังกันไปข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็คิดถ้าถามว่าแนะนำไหมหรือใครสนใจอยากจะซื้อไหม ผมว่าลองดูดีๆดีกว่า เพราะว่าราคามันค่อนข้างแรงนะครับ จริงๆตอนนี้ในตลาดเนี่ย ถ้าไม่ได้เน้นฟังก์ชัน หรือไม่ได้เน้นวัสดุที่มันดูพรีเมียมมากก็ได้ ถ้าถามผมผมว่า Coros ยัง work กว่าด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ผมไม่แน่ใจเพราะผมไม่เคยใช้ Suunto ผมเคยใช้ Coros ผมเคยใช้ Garmin มาก่อนนะครับ ถ้า compare ตอนนี้ผมว่า Pace Pro อ่ะก็น่าสนใจกว่าด้วยซ้ำนะครับ ในฟังก์ชันการใช้งานจริงๆแล้ว Garmin เนี่ยข้อดีของเขามันก็จะโดดเด่นเรื่องของ Garmin Pay แล้วก็ Wallet เขาที่มัน add บัตรเครดิตเข้าไปได้ ใส่ Rabbit ได้นะครับ ขึ้นรถไฟฟ้าสะดวก แล้วก็ซื้อซื้อของอะไรเงี้ย จ่ายตังค์ด้วยบัตรเครดิตมันก็ง่ายอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบ คือมันมีความเป็น Smart Watch อยู่นั่นแหละนะครับ มันก็เลยมีความได้เปรียบกว่า Coros นะครับ ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะครับ Coros เนี่ยมันจะเป็นแบบนาฬิกาค่อนข้างสปอร์ตจริงๆ แล้วก็เป็นสายฟิตเนสจริงๆนะครับ แล้วก็ Garmin Fenix ก็อาจจะครอบคลุมเรื่องของชนิดกีฬาที่มันมากกว่านะครับ แต่มันอาจจะมากซะมากๆเลยก็ได้ เพราะว่ามันมีทั้งดำน้ำตีกอล์ฟบาสเกตบอลนะครับ มีฟุตบอล มีอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถ้าจริงๆ ถ้ามาซื้อมาเพื่อใช้งานกลางๆ ก็โอเค แต่ถ้าจะเจาะลึกใช้งานกับมัน แล้วผมว่าต้องมานั่งกังวลใจเรื่องแบต เพราะเพราะถ้าอย่างผมเนี่ยมีวางแผนว่าจะไปร้อยโลนะครับครั้งแรก ก็เลยไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะเอาอยู่ไหม ผมก็กลัวเหมือนกันว่าใช้ใช้ไปแล้วแบตมันจะหมดกลางทาง ซึ่งเราเป็นคนวิ่งอ่ะจริงๆ เราไม่ควรมาต้องมานั่งเสียสมาธิกับเรื่องพวกนี้หรอก แต่ว่ามันไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ ช่วยไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันก็คงต้องยัง ผมว่าถึงปลายปีนี้ผมอาจจะต้องยังใช้อยู่ด้วยซ้ำ Fenix แปด จะยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ถ้าถ้ามันไม่ได้มีตัวอะไรที่มันน่าสนใจมากกว่านี้ หรือว่าถ้าสุดท้ายแล้วเรื่องแบตเตอรี่มันมันซ่อมไม่ได้ยังไงก็ต้องฝืนทนใช้มันไปนะฮะ เนื่องด้วยเราซื้อมาแล้วแหละ มันหลักๆ ถ้าผมไม่แน่ใจว่าถ้าใครไม่เจอปัญหาเรื่องแบตมันก็โชคดีมั้ง แต่ว่าเราก็ไม่ควรต้องซื้อนาฬิกาแล้วความรู้สึกเหมือนซื้อหวยอะ ต้องมานั่งลุ้นอยู่ตลอดเวลาเนาะ เดี๋ยวไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ ลองดูว่าจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับ